กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องลุงพีสายแบ๊วนะครับ วันนี้ลุงพีก็มี อ่าโซล่าเซลล์มารีวิวนะครับ แต่จะบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าลุงพีไม่ได้เอามาขายหรือว่าอะไรนะครับ เป็นการแนะนำเพื่อนๆนะครับ ที่สำหรับใครที่จะมองหาโซล่าเซลล์ไว้ใช้อันเล็กๆ เอาไว้ใช้สำหรับเดินทางนะฮะกางเต็นท์เดินป่าหรือว่าจะเอาไว้ใช้ในบ้านในครัวเรือน หรือเอาไว้เป็นไฟประดับอันนี้ก็โอเคเลยนะครับ แล้วเจ้าตัวนี้นะครับสามารถเปิดได้นานถึง หก ชั่วโมงนะครับ สี่สิบ นาทีนะครับ มันดียังไง เดี๋ยวมาดูกัน เอาละครับลุงพีนี่นะครับที่ลุงพีเกริ่นไว้นะครับ เจ้ากล่องตัวนี้นะครับ คือหลอดไฟโซล่าเซลล์นะครับ ซึ่งผลิตมาจากอ่า Make in China นะครับ <laughs> นะครับโดยอันนี้วัตต์ก็โดยประมาณ สิบ วัตต์นะครับ ซึ่งจะให้ความสว่างแค่ไหนเดี๋ยวลุงพีจะมาเปิดให้ชมกันนะครับเอาละเรามาเริ่มกันดีกว่าภายในกล่องนะครับ ก็จะมีนี่เลยครับสำหรับชาร์จไฟบ้านนะครับ เจ้าชาร์จนี้สามารถชาร์จไฟบ้านก็ได้ แล้วก็โซล่าเซลล์ก็ได้นะครับ เอาละครับนี่คืออีกในกล่องก็มีมีตัว หลอดไฟนะครับ หลอดไฟนี่เป็นหลอดไฟโซล่าเซลล์นะครับ เจ้าตัวนี้เป็นพระเอกเลย แล้วก็ตัวนี้กล่องภายในไม่มีอะไรนะโบเบลุงพีแกะมา test แล้วนะ มันเปิดให้แล้วประมาณ หก ชั่วโมงมา สามสิบ หรือ สี่สิบ นาทีเนี่ย หก ชั่วโมง สี่สิบ นาทีเนี่ยเปิดนานต่อเนื่องนะครับ ย้ำนะครับในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะหมดประโยชน์นะครับ นี่นะครับมันเป็นโซล่าเซลล์ยังไงนะครับ มันแถมแผงหรือเปล่า ตัวตัวนี้ไม่ได้แถมแผงนะครับ มันสามารถชาร์จไฟได้ในตัวนะครับ นี่ครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นแผงโซล่าเซลล์ล้อมรอบนะฮะเจ้าไฟตัวนี้นะครับ มีแผงโซล่าเซลล์และด้านนี้ก็จะเป็นไว้สำหรับแขวนนะครับ แล้วปุ่มเจ้าตรงนี้ปุ่มนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะปุ่มนี้เอาไว้สำหรับ อ่าเป็นเกวัดนะครับว่าระดับไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอ่าสามารถเช็คได้เนี่ยปุ่มนี้ถ้าขีดเต็มขีดก็แสดงว่า อ่าไฟเต็มนะครับ ไฟก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับเวลาเราเปิดใช้งานนะครับ ปุ่มสีเหลืองปุ่มใหญ่ๆนี่คือ ไฟอ่าสำหรับเปิดปิดนะครับ ซึ่งสามารถเปิดได้หลายระดับเลยนะมีหนึ่งมีไฟกระพริบนะครับสองอ่ามีเขาเรียกอะไรนะไฟเบาแล้วก็เร่งขึ้นเร่งขึ้นเร่งขึ้นแล้วก็สว่างที่สุดนะครับ แล้วก็รูนี้นะครับสำหรับชาร์จ ไฟบ้านนะครับเวลาแดดเราไม่มีหรือฝนตกก็สามารถชาร์จไฟบ้านได้หรือ แล้วก็ตัวนี้ปิดนะครับสามารถพลาสติกตัวนี้สามารถปิดปิดรูไว้สำหรับเราตากแดดตากฝนนะเสียบทิ้งไว้แล้วก็ฝนตกมาใส่น้ำเข้าไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เพราะมียางตรงนี้กันอยู่นะครับ ตากแดดได้ทั้งวันเลยไม่ต้องกลัวเสียเลยนะฮะซึ่งตัวนี้พลาสติกโอเคเลยนะหนาแน่น เพราะยังไงตากแดดก็โดนด้านบนอยู่ดี ยิ่งไฟเข้านะครับ ตอนเวลาชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เวลาแผงตัวนี้ทำงานตรงนี้จะแดงครับ ไฟไฟตรงนี้จะแดงก็มันจะแดงอยู่ตุ่มนึงแสดงว่าไฟเข้าแล้วนะครับ ปุ่มตรงนี้ถ้าขีดเต็มนี่เมื่อไหร่ก็แสดงว่าเต็มแล้วไฟเต็มถ้าเต็มนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับมีประโยชน์มากเนี่ยก็เล็กประมาณเท่านี้อุ้มมือเนี่ยลุงพีก็เอาไว้ใช้สำหรับ กางเต็นท์นอนป่านะครับสามารถแขวนได้เป็นอุปกรณ์ชิ้นนึงเลยนะ สำหรับเดินทางแล้วก็ไฟฟรีด้วยนะครับอย่างเช่นเราไม่อยากชาร์จไฟบ้านก็เอาไปแขวนไว้หน้าบ้านนี่แขวนตากแดดไว้เลยไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็เดินมาเช็คได้สามารถเช็คได้ว่าไฟเต็มก็ถือว่าเอาเก็บแล้วก็เอาไว้ใช้งานในตอนกลางคืนได้นะครับนี่ก็เลยบอกว่าเป็นไฟฟรีนะครับกรณีที่ฝนตกนะครับเราก็สามารถใช้เต้าตัวนี้เสียบแล้วก็ ชาร์จไฟเป็นไฟบ้านก็ได้หรือบ้านใครไม่มีไฟก็นี่เลยตอบโจทย์เลยนะครับสามารถเคลื่อนย้ายได้เปิดไฟเข้าห้องน้ำได้เดินทางได้หรือว่าซ่อมรถก็เอาแขวนไว้หน้ารถได้โอ้สารพัดมีประโยชน์เลยนะครับอ่าย้ำเพื่อนๆทุกคนเลยนะลุงพีไม่ได้ขายนะแต่ว่าเอาไปมาเป็นแนวทางว่าเออเนี่ยราคาเนี้ยเจ้าตัวเนี้ยก็ราคาโดยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบอกเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือใครซื้อถูกกว่านั้นก็โอเคนะครับไปดูตามร้านขายอ่าโซล่าเซลล์ทั่วไปน่าจะมีแล้วก็ร้านอมรแล้วก็ถ้าอมรไม่มีก็ประมาณคลองถมนะครับไปหาซื้อนะฮะหรือตลาดโรงเกลือต้องมีแน่นอนนะครับ อ่าหรือว่าเป็นร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือโซล่าเซลล์นะครับซึ่งเราก็สามารถไปหาดูได้หรือจะไปดูในเว็บ Shopee Lazada ก็โอเคเลยนะครับ อ่าอ่าจะบอกเพื่อนๆทุกคนเลยครับว่าเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยมันมีหลายแบบเลยนะครับมันมีเฉพาะว่าชาร์จไฟบ้านอย่างเดียวนะครับเจ้ามันจะเป็นรุ่นเก่าๆเห็นมันจะมีเต้าเสียบเนี่ยเอาไว้สำหรับชาร์จไฟบ้านแต่ไม่มีแผงตัวนี้ให้นะจริงๆทุกท่านผู้ชมดูดีๆนะครับไปหาเลือกซื้อเนี่ย ก็ไปเลือกซื้อที่ว่ามันมีเนี่ยดำๆเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยมีแผงนะแล้วก่อนซื้อมาเนี่ยบอกเพื่อนๆทุกคนเลยนะว่า เอาไปเช็คก่อนไปเช็คแดดไป หมายถึงว่าเอาไปที่มีแสงอะถ้ามัน โซล่าเซลล์นะครับมันทำงานกลไกมันทำงานเนี่ย พอไอ้ตัวเนี้ยตากแดดนะครับไอ้ตัวนี้มันจะสว่างเลยแสดงว่าตัวนี้สามารถใช้ได้สามารถ test ได้นะครับ มีหลายคนถามข้อสงสัยมาว่าเฮ้ยชาร์จกับไฟนี้แล้วให้ไฟสว่างแล้วนี่จะแดงไหมจริงๆมันไม่แดงนะครับต้องเป็นพระอาทิตย์เท่านั้นนะครับถึงจะแดงเพราะว่ากำลังไฟในการเปิดที่ห้องไฟบ้านอะไรเงี้ยมันให้กำลังแสงที่น้อยนะต้องใช้แสงไฟเยอะแต่ก็ได้ไม่มากนะครับ มีหลายคนบอกถามมานะครับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับมีคนถามว่า สามารถเปิดได้กี่ชั่วโมงนะครับลุงพีบอกไว้เลยว่าสามารถเปิดได้ประมาณหกชั่วโมงเปิดต่อเนื่องอันนี้ลุงพีเร่งสุดเลยนะเร่งแบบ ห้าระดับอ่ะอันดับที่ห้าเลย สว่างมากๆเลยเปิดได้ต่อเนื่องหกชั่วโมงสี่สิบนาทีอันนี้ลุงพีลองใช้ละชาร์จเต็มละลองใช้กับไฟชาร์จกับไฟบ้านและอีกวันนึงลุงพีก็ลองชาร์จกับโซล่าเซลล์ซึ่งมันเท่ากัน ถ้าไฟบ้านมันจะประมาณชั่วโมงนึงก็เต็มแล้วนะครับหรือว่าครึ่งชั่วโมงแล้วแต่ไฟมันบรรจุในแบตเนาะส่วนอาโซล่าเซลล์ลุงพีลองละประมาณห้าชั่วโมงนะ ชาร์จตากแดดไว้อย่างนั้นอ่ะลุงพีลองชาร์จแล้วมันก็เต็มนะจริงๆมันสามชั่วโมงนี่ก็เต็มแล้วแต่ลุงพีก็ชาร์จทิ้งไว้เพื่อความให้ไฟมันเข้าไปบรรจุเยอะๆแต่ถามว่าชาร์จเลยได้ไหมมันก็ได้เลยนะไม่ต้องกลัวเสื่อมหรอกไอ้ของพวกนี้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะครับ ถามว่าความคงทนใช้ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับลุงพีตอบเพราะว่าเพิ่งซื้อมานะครับก็บอกคร่าวๆว่ามันใช้ได้นานเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ส่วนความคงทนนั้นเดี๋ยวจะมาบอกหลังๆอีกทีว่าใช้งานจริงมันประมาณเท่าไหร่นะครับก็สามารถซื้อเป็นของขวัญได้ด้วยนะซื้อไปฝากพ่อแม่แล้วก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในแบบบ้านใครอ่ะประหยัดประหยัดนะครับไม่อยากจะเสียค่าไฟมากมายก็แนะนำเลยว่าเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์นะครับไฟฟรีนะฮะ <laughs> แล้วก็กางเต็นท์เดินทางสะดวกซ่อมรถมีไว้สำหรับติดรถก็ดีเหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปหาซื้อดูนะครับแต่ลุงพีบอกว่ามันโอเคเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลุงพีจะทำการเทสนะครับว่ามันสว่างยังไงให้เพื่อนๆดูเลยเดี๋ยวลุงพีจะ ทำการเทสให้ดูนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนโอ้ตอนนี้ห้องเรามืดตึ๊บเลยนะครับคุณผู้ชมเห็นผมไหมมันมืดมากเห็นไหมผมต้องใช้โทรศัพท์ <laughs> โอ้ยตายแล้วห้องไฟดับ <laughs> โอเคนะครับเอาละเรามาเริ่มทดลองกันเลยนะครับกับเจ้าโซล่าเซลล์ตัวนี้ว่าสว่างประมาณเท่าไหร่นะครับเฮ้ยลุงพีหาปุ่มก่อนนะครับมันมืดตึ๊บเลยครับคุณผู้ชมโอ้โหคุณผู้ชมเป็นไงเห็นหน้าหล่อๆของลุงพีแล้วใช่ไหมนี่คือระดับไฟนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเร่งสุดนะฮะประมาณเท่านี้เลยเห็นไหม สว่างวาบนะครับคุณผู้ชมครับ เราสามารถแขวนไว้ในเต็นท์ก็ได้หรือว่าใช้ เปิดทำกับข้าวก็ได้นะครับนี่เป็นไงคุณผู้ชมสว่างไหมครับอืมอืมอืมนะฮะแล้วก็เรามาไล่นะนี่คือเร่งสุดแล้วนะครับ ไฟตัวนี้สิบวัตต์นะฮะก็จะได้ประมาณเท่านี้นะครับเราสามารถนี่นะลุงพีว่านะเนี่ยเราสามารถเปิดนี่อ่านได้เลยอ่านหนังสือได้ด้วยในเต็นท์ได้ด้วยนะครับอ่านเล่นโทรศัพท์ในเต็นท์ได้ลุงพีคิดว่ามันโอเคเลยนะฮะแล้วซ่อมรถขันน็อตรูน็อตก็ยังเห็นเลยเห็นไหมฮะสิบวัตต์ อ่ามันแจ่มจริงๆนะครับมันแจ่มระดับของลุงพีนะนี่ ไฟขนาดนี้เปิดต่อเนื่องนะครับได้ประมาณหกชั่วโมงสี่สิบนาทีนะลุงพีลอง test แล้วเปิดทิ้งไว้ซื้อใหม่ๆแล้วก็ลุงพีก็แขวนไว้ที่ห้อง <laughs> เปิดคู่กับไฟบ้านนั่นแหละว่ามันจะสว่างได้นานเท่าไหร่นะครับมันก็ยืนอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ชั่วโมงปลายๆสักประมาณชั่วโมงที่ห้าครึ่งหกอะไรเงี้ยมันก็จะหลีลงหลีลงนิดหน่อยตามระดับไฟนะครับ อ่าต่อไปนะครับนี่ครับดูดูนะฮะนี่คือสว่างน้อยลงนะครับนี่จะ drop ลงก็ยืดอายุได้นะสามารถเปิดได้ถึงเจ็ดชั่วโมงหรือแปดชั่วโมงเลยแล้วก็น้อยลงครับเห็นไหมไฟเริ่ม drop แล้วเห็นไหมคุณผู้ชม ไฟเริ่ม drop นี่หมายถึงลุงพีปลดปุ่มนะฮะไล่ระดับไปจากมากไปน้อยนะครับเจ้าตุ่มตัวเนี้ย นี่กระพริบได้นะครับ นี่เราสามารถโบกรถนะฮะ โบกรถ เฮ้ย มาทางนี้ มาทางนี้ สามารถโบกได้เลย นี่จับอย่างนี้ก็ได้ครับ เห็นไหม โบกรถได้นะครับ โอ้โห แสบตา อันนี้คือกระพริบนานๆฮะ สำหรับโบกเครื่องบินหรือเปล่า <laughs> ปิ๊บ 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 อย่าไปเปิดบ้านนานๆนะครับ เดี๋ยวเขาหาว่าเป็นกระสือ <laughs> ช่วงนี้ยิ่งออกข่าวอยู่นะครับ <laughs> นี่ครับ กระปิ๊บ กระปิ๊บ กระปิ๊บนะฮะ แล้วก็เปิดอีกทีครับ ก็ปิดนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็เปิดแท็กอีกทีก็เปิดนะครับ นี่คือสว่าง สิบ วัตต์ก็สว่างประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆทุกคนฮะ สามารถใช้เป็นโคมไฟเอาไว้ประดับงานก็ได้นะ ราคาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ลองคูณไปเนี่ย เราซื้อสัก ห้า อันก็ได้เนาะ <laughs> หรือว่าซื้อสัก สิบ อันก็ได้ เอาแขวนรอบบ้านนะครับ ก็ช่วยประหยัดไฟนะ แขวนทางเดินเอาไว้ประดับสวยงามก็ได้นะครับ แล้วก็แถมมีประโยชน์ด้วย แล้วก็ประหยัดไฟบ้านด้วย ลุงพีขอแนะนำเลยนะครับ เอาละครับ เพื่อนๆทุกคนให้ดูเห็นเป็นชัดเจนแล้วนะครับ ว่าทดลองเนี่ยมันก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลุงพีจะไปเปิดไฟแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เอาละครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลุงพีก็มาเปิดไฟแล้วก็เดี๋ยวจะมาปิดท้ายรายการอีกทีนะครับเนี่ยแขวนอ่านหนังสือ อ่าแล้วโอเคนะครับ สวัสดีครับ อ้าว เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆทุกคนครับ กับเจ้าตัวนี้ที่เปิดลองเทสให้ดูให้ชมนะครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องลุงพีสายแบ๊วด้วยนะครับ ลุงพีก็จะมีคลิปใหม่ๆ มานำเสนอเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ลุงพีก็ขอ bye bye ก่อนนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับด้วยนะครับ กับช่องลุงพีสายแบ๊วนะครับ อ่าลืมบอกไปนะครับ ลุงพีเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับ จริงๆช่องอ่ะ ตอนแรกเป็นภาษาไทยนะครับ ชื่อลุงพีสายแบ๊วนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเนาะ จะได้ go inter inter นิดนึง <laughs> โอเคนะครับ เพื่อนๆ บ๊ายบายนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ถ้าชอบไงก็ลองไปหาซื้อดูนะครับ ยังไงก็วันนี้ลุงพีขอบ๊ายบายก่อนนะครับ สวัสดีครับ